สวัสดีค่ะทุกคนเช้าๆมาก็อยากกินส้มตอนค่ะส้มตอนเฮ็ดประจำนะคะ เดี๋ยวสิกินอวดจักหน่อยนะคะ พี่น้องก่อนสิไปส่งลูกโรงเรียนนะคะ นี่แซ่บๆเลยค่ะ อืมบ่สะใจนะคะ เดี๋ยวเอาอีกจักตอนนะคะอันนี้เป็นซี่โครงนะคะ เอามาเฮ็ดคือจังแหนมเลยค่ะแหนมซี่โครงก็ได้นะคะ
จะไปยังไง เดินไปหรือปั่นจักรยานไป
ปั่นจักรยานไป
หรือนั่งจักรยานไม่มี
จักรยานไม่มี
<laughs> ไหนยืนดูสิ สูงหรือยัง หันหน้ามาดิ ถามตาดิ หนูสวย หนูสวยไหม <laughs> นี่ ตอนเช้าจะไปโรงเรียน มัดผมเรียบร้อย โอ้โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวไปโรงเรียนก่อนนะ กินอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวเส้นหมี่ขาว อุ้ย ก่อนไปเรียนภาษา กลับมาจากโรงเรียนก็รีบกิน แล้วก็จะไปเรียนต่อ อีกห้านาทีต้องออกแล้ว ยังคากินอยู่เลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ
แต่ว่าหนูสะอึกตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนแล้ว
โอ้ยเคี้ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวติดคอ
หนูสะอึกตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนเลย
เออ ต้องดื่มน้ำเยอะๆค่ะ อ่าดื่มกินค่ะ
ที่โรงเรียนหนูก็กินน้ำเยอะๆแล้วมันก็ไม่หาย
อืม เดี๋ยวก็หาย อร่อยไหม ผักหมดยัง
ยัง
อืม
วันนี้พาลิซ่ามาเรียนภาษานะคะ เสียงสะอึก จะมาทุกวันพุธกับวันศุกร์นะคะ เหลืออีกปีหนึ่งก็จะครบคอร์สสำหรับเรียนภาษานะคะ รออีกสามนาทีค่ะ
ค่าบริการเรียนคอร์สของลิซซี่ก็อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง สามสิบสามยูโรสี่สิบเซนต์นะคะ ก็ถือว่าแพงนะคะ แต่ก็ต้องทำค่ะเพื่อนๆ